ขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานเนี้ยไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเย้ยกลัวเพื่อนมันเย้ยว่ากลัวเมีย ไอ้จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเบี้ยต้องขอเบี้ยเมียต้องขอเบี้ยเมียมาช่วยงานไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่คุณหัวเพราะทำให้ผัวน้องคาละจะเมาไอ้คลางละจะเมาไอ้คลางก็เกรงใจ จะคุยกับแม่ไหม ไม่สนุกเมียตาลุกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบ ต้องนั่งเป็นใบน่ารำคาญ ไม่อยากเอามาเลยคุณน้อยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญละมาแล้วรำคาญที่ปวดใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดนะจะค่อยสะกิดเอาไว้งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไหมไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยแต่งานเนี้ยไม่อยากพบเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง พอตะโกนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบนเยงเยงเมียบนเยงเยงห่วงนอน เสียงได้แล้ว ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณน้อยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญยิ่งปวดใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดนะค่อยๆสะกิดเอาไว้งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไหมไม่ได้มา ไม่อยากเอาเมียมาเลยแต่งานเนี้ยไม่อยากพบเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง พอตะโกนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบนเยงเยงเมียบนเยงเยงห่วงนอน เอ้าใครหนีผัวมาเที่ยวส่งเสียงหน่อยเลย ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ เห็นเธอแล้วถูกใจอย่างแรงไม่ได้แรงมาโยโรไม่ สบตาเป็นประจำเธอทำให้ฉันนั้นหวั่นไหวไม่รู้ว่าใส่หัวใจถึงเป็นแรงทุกที ห้ามใจไม่มองหน้าเธอแต่ก็เพลอยบแลพอดี อยากบอกอยู่ซ้ำสิ่งรักจริงนะคนนี้ความเรือละเด้ สู้รู้ไหมสาวนั้นลูกใครใจที่สวยพันนี้ เห็นแล้วใจไม่ดีเธอยิ้มมาแต่ละทีเธออย่างนี้ฉันแทบละลายสู้รู้ไหมสาวนั้นบ้านอยู่ไหนเธอมีแฟนแล้วไหม เธอนี่ต่อใจถ้าเธอยังไม่มีใครบอกหัวใจข้างซ้าย จะเอาไปไว้ข้างเธอ ขอบคุณครับ
ก็อยากจะอ่อยกับเธอเบาๆและวอนอาราวเธอรู้ไหมจะดีกับเธอเป็นร้อยเท่าจนเราแก่เท่าเป็นตายายแอบไลแต่ไม่กล้าทำก็เพราะว่ารักเธอหมดใจแอบมองอยู่เป็นประจำ
อยากคุยสักคำต้องทำอย่างไร สู้รู้ไหมสาวนั้นโลกใครใจที่สวยพันนี้ เห็นแล้วใจไม่ดีเธอยิ้มมาแต่ละทีเจออย่างนี้ฉันแทบละลายสู้รู้ไหมสาวนั้นบ้านอยู่ไหนเธอมีแฟนแล้วไหม คงจะดีต่อใจถ้าเธอยังไม่มีใครมาหัวใจข้างซ้าย รู้ไหมสาวนั้นโลกใครใจที่สวยวันนี้ เห็นแล้วใจไม่ดีเธอยิ้มมาแต่ละทีเจออย่างนี้ฉันแทบละลายสู้รู้ไหมสาวนั้นบ้านอยู่ไหนเธอมีแฟนแล้วไหม คงจะดีต่อใจถ้าเธอยังไม่มีใครมาหัวใจข้างซ้าย จะเอาไปไว้ข้างเธอ ไม่ต้องแรงมา พอหาปากพี่ก็เห็นลิงไก่ อยากได้อะไร เอาไปพี่ไม่ได้ของถ้าน้องยกไม่ไหว พี่ชายจะช่วยยกให้น้องแต่อยากจะขอร้องอย่าเอาห้องเช่า เข้าไป อยากได้อะไรก็เอาไปแต่นอนขอร้องอย่าเอาห้องเช้านี้ ร้องเช้ามันไม่ใช่ของพี่ ที่เรื่องนี้พี่ยอมตายอยากได้อะไรก็เอาไปให้หมด อีกน้ำร้อนจานข้าวนอ ไม้เครื่องสักผ้าเมาเข้าเป่าได้แต่ปรบมืออะไรลายตายเอาใจพี่เมาน้องไม่เอาพี่ไม่ว่า ไม่ชาติหน้าเราค่อยพบกันลา ห้องในครัวเอาไปยกให้เช้าเพราะพี่เบาทำกับข้าวก็ไม่เป็น อยากตายได้ก็เอาไปแต่น้องโลอย่าดองน้องอย่ามองให้เห็น ไปแก้ช้ำไม่อยากพี่ช้ำเป็น รถเมนถ้ามีพี่ให้น้องถึงรถเมนถ้ามีพี่ให้น้อง ใจพี่บ่าวน้องไม่เอาพี่ไม่ว่า ไว้ชาติหน้าเราค่อยพบกันแล้วห้องในครัวเอาไปยกให้เช้าเพราะพี่เบาทำกับข้าวก็ไม่เป็น อยากได้ได้ก็เอาไปตะนองโลอย่าดองน้องอย่ามองให้เห็น ไว้แก้ช้ำในยามที่ช้ำเป็น รถเป็นถ้ามีพี่ให้น้องถึงรถเป็นถ้ามี พี่ให้น้อง ถ้าเสียงกรีดอย่างดังไม่พอเราจะไม่ทกคอขึ้นเลย ขอบคุณครับ คนกรุงเทพหากุบร้อยมันโกงโกงอยู่นะนะ ก่อนอื่นนะครับผมเอกชัย ศรีวิชัยครับสวัสดี พี่น้องชาวใต้ในกรุงเทพที่เคารพรักทุกท่าน ครับได้ครับได้ครับได้ครับ อ่าจับได้อย่าดึงนักร้องโก้งโค้งอยู่นะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ อ่า บางคนบอกทำไมไม่ใส่แหวนเรื่องของกู คือพอดีคือถ้าจะพูดแล้วมันผมมันพูดคลางกันผมพูดใต้ผมไม่ชับ ได้เลยครับ อันพี่น้องคนอีสานมีอยู่บ่เหอว่างัน คือผมก็แปลกใจตั้งแต่เข้ามาจอดรถแล้ว พอมาจอดรถจอดอยู่ข้างหน้า งานคนใต้ มีเพลงหมอลำเยอะเหมือนกันนะงานคนใต้ แต่ขอให้พี่น้องอยู่ดีสีแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เอาแล้วกูดูพยากรณ์อากาศผิดมากเลยนะวันนี้เอาจริงๆคือตอนออกจากบ้านน่ะตอนออกจากบ้านนั้นถ้าพยากรณ์อากาศว่าที่นี่อากาศเท่าใดเขาว่าประมาณยี่สิบแปด กูก็เลยใส่เสื้อหนังมา ตอนนี้พี่น้องเออผมขออนุญาตได้ไหมถ้าผมจะถอดเสื้อนี้ออกพี่น้องว่าผมไม่สุภาพไม่เป็นไรนะพี่น้องปรบมือผมสักครั้งกับผมถอด ช่วยถอดกูทีไม่ไหวแล้ว ตอนนี้นำตอกไล่ตรงลงปางวันไม่แล้ว แต่เอาตาตอนเดินมาเด็กๆใจก็ว่านู่นนู่นเอกชัยมาแล้วเฮยังหล่อวัยรุ่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย บางคนบอกว่าอุ้ยเราเคยเห็นแต่ในทีวีแม่ค้าตรงนู้นว่าผมก็บอกแน่นอนนะกูก็ไม่เคยออกตู้เย็นบอก นักร้องบ้านไหนออกเคยออกตู้เย็นจะบ้าหรือไง คนใต้บ้านเราตามใจอยู่ที่ไหน อัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของเราชัดเจนนี่แถวนี้ผมคิดว่าไม่มีที่อื่นจั่วพ้นเลยเล่จากการแต่งตัวเล่จากเสื้อยีนเล่จากนวดนี่แหละครับใต้พันใต้แท้ๆของเราอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วคนใต้ผมเคยเห็นมาแล้วนะกับผมไปห้วยขว้างวันก่อน หนึ่งต่อสิบสองคนตายไม่แหลนนะครับ คนตายอยู่ในสิบสอง คือชัดไอ้นู่นหนึ่งคนนะครับนะเราจะไม่แหลน เราคนตายนะครับเมื่อสมัยก่อนผมบอกได้เลยว่าคนที่มาเรียนหนังสือในกรุงเทพคนมาทำมาหากินอยู่ในกรุงเทพเนี่ยถ้าเป็นคนใต้เจอกันตรงไหนเนี่ยรักกันทันทีมันแน่นอกตั้งแต่เด็กพอหนังรถไฟนี่ทำไมผมหนังรถไฟกับเข้ากรุงเทพ เพื่อนท่าไม่เล่ว่ะมึงดูมึงเล่ที่ว่าถึงไหนเร็วเราก็เอิงคอเล่ ถึงบ้านโป่งถึงบ้านโป่งนี่เราจะไม่เล่นตายแล้วอ๋อบ้านโป่ง ถึงบ้านโป่งแล้ว ยุคนี้มันเป็นยุคทันสมัยแหละครับมันเป็นยุคที่วัยรุ่นทุกคนคนใต้ทุกคนหรือคนทั้งประเทศภาษาไม่ใช่เป็นเรื่องแบ่งเขตความเป็นคนไทย เราอยากให้คนทุกภาครักกันอยากให้คนอีสานกับคนใต้ จับมือกัน อยากให้คนเหนืออยากให้คนเมืองปั้นมาเป็นญาติมาเป็นสะใภ้ของคนปากใต้นะครับคนใต้ก็ขึ้นไปเหนือคนเหนือก็ลงใต้คนใต้ก็ลงอีสานคนอีสานก็ขึ้นเหนือเรามีความผูกพันสามัคคี แล้วโดยเฉพาะงานประเพณีคนใต้งานสารทเดือนสิบ ผมบอกได้เลยว่าของเราเป็นปรากฏการณ์นี่ผมตั้งใจแล้วนะปีนี้ พอผมที่ตายไปแล้วกลับมาเขาบอกเขาปลดปล่อยดวงวิญญาณกูจะล็อกผอกูไว้ตะกรอกพี่ คือไม่ต้องไปท่องอยู่แล้ว นี่เดี๋ยวต่อใจปฏิทิพี่ที่ต้องไปท่องหาจะมันไม่ต้องท่องกูยกผอแล้วกูวิบใส่ตู้ก่อนไม่ไปได้เลยผอให้เฮ็บแข้งไปเลย ประเพณีวัฒนธรรมแต่ละช่วงแต่ละช่วงแต่ละช่วงผมเชื่อว่าคนที่เป็นคนตายคนที่เป็นลูกหล้านคนตายวันนี้ต้องพาลูกพาหล้านมานังเล่อย่างน้อยที่สุดก็จะได้ซึมซับเอาวัฒนธรรมความเป็นปักใต้ของปู่ของย่าของพ่อเฒ่าของแม่เฒ่าของเรา มาจากไล่ไล่ถีในใครอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็เส้นตบมือทีครับ คนคนเรานึ่งไม่มีซ่องนะครับนึ่งไม่มีซ่อง ฮะ คนลานกาครับลาสกาลานกาในคนสุราษฎร์ธานีครับ มีน้อยนะครับแสดงว่าคนสุราษฎร์เขาอยู่บ้านเขา ในคนจังหวัดชุมพรครับ น้อยมีหนึ่งคน คนสงขลาคนหาดใหญ่ครับ คนพัทลุงครับ โอ้ใช้ได้คนพัทลุงใช้ได้คนตรัง คนภูเก็ต อ่าเขียนได้เลยคนหนึ่งไม่ออกแล้วระนอง เอาเป็นนั้นว่าเราเลือกสีเดียวกันและที่สำคัญที่สุด เราไม่สามารถลาออกจากความเป็นคนใต้ได้ให้ทุกคนโปรดจำไว้ขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะพี่น้องจ๋าวันนี้น้องดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ
จะมีเกิดขึ้นทุกๆปีนะครับเช่นวันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็
ก็พามาแล นะคะ
ทีมงานไรเดอร์นะครับ
คอนเสิร์ตของพี่เอกชัยศรีวิชัยนะคะที่
ทั้งฮาร์เลย์ทั้ง chopper ทุกอย่างนะครับวันนี้
งานศาสตร์เดือนสิบวัดบางนางเกรงสมุทรปราการเป็นพันปรือมังคะโอ้ยพี่น้องจ๋าคนกะละกะเลกะเอกะอานเรียมเม็ดเอ้ย
พี่ๆน่ารักมากนะครับมาร่วมกัน เป็น หลายร้อยคัน นะครับแล้วก็รถจิ๊บ
พี่น้องเอ้ยพี่น้อง
จากทีมงาน
พี่น้องพลาดปีนี้ไม่เพลิเดี๋ยวปีหน้าค่อยมากันนะคะมาเที่ยวกันมากๆมาเที่ยวกันเยอะๆเลย
นะครับที่ ทางผู้พันเทพได้ ประสานงานมานะครับซึ่ง
จัดยิ่งใหญ่อลังการ
พี่ๆนะครับก็
นะคะนี่ขนาดพี่เอก
มาร่วมงานทุกๆปีนะครับ
เอกชัยศรีวิชัยลงจากเวทีไปแล้ว
แล้วก็ หลายๆท่าน
ยังไม่รอบบ้านค่ะพี่น้องครับเดี๋ยวแรกคอนเสิร์ตต่อว่าจะมีคอนเสิร์ตอะไรก็ไปโชว์อะไรก็ไปปลือก็ไม่รู้
นะครับ ขอบคุณนะครับท่าน ผู้สนับสนุน
อย่างต่อละไอ้ยอเลยแค่นุกนี่พี่หนูนุกร้อยนี่
หลายๆ ชมรมหลายๆ บริษัทนะครับที่ให้การสนับสนุน
โอ้ พี่น้องจ๋าฝากไว้ด้วยนะคะ กับ
นะครับปีนี้เอง
งาน ศาสตร์เดือนสิบของ
กำพลสุจริตธุรการนะครับหรือนายพล
สมาคมชาวใต้สมุทรปราการ
นะครับ
วัดบางนางเกรงนะคะงานจัดอยู่ที่วัดบางนางเกรงค่ะพี่น้องจ้าทุกปีเลยมาเที่ยวกันนะคะ
ก็ มีการจัดงานทั้ง โยนโบลิ่งการกุศลนะครับที่เมกะบางนา
ขออนุญาตพูดภาษาใต้นะคะมาเที่ยวกันนะคะพี่น้อง
นะครับเพื่อหารายได้
กับงานศาสตร์เดือนสิบของชาวใต้นะคะณสมาคมชาวใต้สมุทรปราการวัดบางนางเกรงมาเที่ยวกันได้ทุกปีเลยนะคะ
มา ทำงานศาสตร์เดือนสิบให้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วก็
กับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านไปคือคอนเสิร์ตพี่เอกชัย
ทาง สมาคมชาวใต้จังหวัดสมุทรปราการ
ศรีวิชัยค่ะ สำหรับคลิปหน้าหนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม
ก็ได้จัด ฟุตบอลการกุศลนะครับโดยสมุทรปราการเอฟซีนะครับ
จะพาคุณผู้ชมคุณผู้ชมไปเที่ยวไปชิมไปช็อปไปกินอะไรที่ไหนยังไงไปเมาท์มอยกับใคร
ท่านประธานกิ๊กนะครับได้ มอบเงิน
ทั้งคนบันเทิง
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับจากการจัด
นะคะไม่บันเทิงทั้ง เรียกได้ว่าสาระความบันเทิงมากมายโอ้โหในช่องของเรา
ฟุตบอลการกุศลเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ กันยาที่ผ่านมานะครับ
ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มแต่เจอกันคลิปหน้า
เราอยากเห็นภาพแบบนี้
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านโดยเฉพาะพี่น้องชาวใต้ทุกท่านอย่าลืมมาเป็น
เกิดขึ้นทุกๆปีนะครับ
เอฟซีกันนะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มลูกหลานคนจังหวัดระนองจ้ะขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่ สิบห้าปีที่ผ่านมานะครับ
และเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องจ้ะ
เป็น จุดศูนย์